ใครจะรู้ถึง ความทุกข์ เป็นห่วงแต่ลูกในท้อง กลัวไปรักถูก ทดลองใครรู้คงต้อง บัดสี จะเก็บความลับไว้อย่างมิดชิด เหมือนเท คนกรี บัดกรี ตั้งแต่วันนั้น คุณเล็กก็ไม่มาสนใจแพรวอีกเลย ไม่รู้ว่าตอนนี้ คุณเล็กจะรู้สึกกับแพรวยังไง ทำไมถึงทำแบบนี้กับ
เอ้า แพรวพันธุ์ โอ้ยแพรวพันธุ์ นี่ไม่สบายเหรอเนี่ย ตายแล้วตัวร้อนหรือเปล่า
เปล่าจ้ะ ฉันฉันไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกฉันแค่มานั่งพัก
ไม่จริง
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายนะจ้ะ
ขึ้นไส้เหรอ
นี่แมงเม่า เป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเลยอะ ทำงานบ้านคนเดียวเลย
โอ้ ยดูสิมีคนช่วยแท้ๆแต่ทำไมต้องมาทำคนเดียว
ใช่ จัดการให้หน่อยสิ
เดี๋ยวจัดการให้ไม่เป็นไรเลย
เกลียดมากเลยเสียงเนี้ยมาทุกวัน
สวัสดีจ้าสาว
วรพิษ
สวัสดีเนาะ
ทำไมทำไมเนี่ยฮะ มาหาเรื่องอะไรฉันอีกเนี่ยฮะ
เอาอะไร ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เออ
ไม่จะถามว่ากินข้าวหรือยังมาหาเนี่ยอ๋อ ไม่ได้กินแล้ว
ทำไมหรอ
อิ่มละ
ทำไมอะ
กินแรงเพื่อนจนอิ่มละ
หยุดพูดหน่อยนี้นะ
นี่
ฉันไม่ได้ตั้งใจกินแรงใครทั้งนั้นคือว่าฉันแค่รู้สึกเวียนหัวฉันไม่สบายเห็นไหมเนี่ยฮะ
ไม่สบาย นี่เห็นป่ะได้ยินป่ะเขาบอกว่าเขาไม่สบาย
พักสักวันเถอะ
เขาไม่ทำงานไม่ได้เพราะเขาไม่สบายทำได้ไหม
โอ้ย โอ้ยไม่สบาย ใครๆก็ทำได้
เน่จะบอกให้นะไอ้คำพูดทุกคำที่ออกมาเนี่ยมันเป็นข้ออ้างของคนขี้เกียจสันหลังยาวขี้เกียจตั้งแต่เด็กจนโตกินแรงเพื่อนตั้งแต่เด็กจนโตเลยเน่วันนี้ฉันขอยื่นคำขาดไปช่วยแมงเม่าทำงานเดี๋ยวนี้เลย
ใช่ ลุกเลยลุกเลย
ลุกเลย
ก็ได้แต่ว่าฉันขอนั่งสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวฉันก็จะไปทำงานต่อแล้วตกลงไหม
นี่
ฮะ
ไม่ตกลง
เอ้า
เป็นไร เป็นไรเปล่า
ก็เขาไม่สบายแพรพันธุ์ไม่สบายก็ให้พักสักวันหนึ่งไม่ได้หรือยังไง โอ้โธ่
ไม่ได้
ก็
ไม่ได้ ลุกไปทำงานไม่ได้ไง
เห็นไหมโอ้ตายแล้วแพร เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะไหวหรือเปล่า นอนเถอะพักผ่อนเถอะ
ไม่รู้อ่ะ สำออย
ฉันไม่เป็นไรละ
มาพักก่อนดีกว่า
สำออย ใช่ ได้
ฉันรู้สึกแปลกๆอะ
แมงเม่าฟังนะ
อะยังไง
ไปจับตัวแพรวพันธุ์ไปหาคุณลุงคุณป้า
เฮ้ย
ลองดูซิว่าถ้าหาว่าคุณลุงคุณป้ารู้เนี่ยอะไรมันจะเกิด
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
แมงเม่า
ฉันบอกให้ปล่อยไง
นี่แมงเม่าปล่อยแพรวพันนะเออนะนี่อะไรกันเนี่ยฮะวรพิษ โอ๊ยชอบแกตั้งแต่เด็กจนโตเลยอะไรกันนักกันหนา
แล้ว